เริ่มกันที่ข่าวแรกสำหรับวันนี้ค่ะ วันนี้นะคะในอำเภอโป่งน้ำร้อนค่ะได้จัดกำลังเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังประกาศฉุกเฉินเนื่องจากได้เกิดพายุฝนตกหนักทะลักท่วมในหลายหมู่บ้านของอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีค่ะ เมื่อเวลา 17 นาฬิกาวานนี้ นายศิรัตน์ประสบเนตรในอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี พร้อมเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ร่วมกับทหารจากกองพันปืนใหญ่ หน่วยบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดกองทัพเรือ เร่งรุดเข้าตรวจสอบพื้นที่ประสบเหตุอุทกภัยบริเวณบ้านป่าในฝันตำบลโป่งน้ำร้อนอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีหลังจากเกิดพายุฝนตกหนักติดต่อกันนานถึง 8 ชั่วโมง จนทำให้เกิดน้ำป่าจากเทือกเขาสอยดาวใต้ และจากแม่น้ำคลองตาคง ไหลทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎรหมู่ที่ 1 และหมู่ที่ 6 ตำบลโป่งน้ำร้อน จนทำให้ราษฎรเดือดร้อนหลายหลังคาเรือน เบื้องต้นนายศิรัตน์ประสบเนตรในอำเภอโป่งน้ำร้อน ได้นำกำลังเจ้าหน้าที่อส.และเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เร่งเข้าช่วยเหลือราษฎร โดยการช่วยขนย้ายสิ่งของหนีน้ำเพื่อเป็นการช่วยเหลือในเบื้องต้น นายศิรัตน์ประสบเนตรในอำเภอโป่งน้ำร้อนได้กล่าวว่าเหตุอุทกภัยที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เกิดจากน้ำป่าไหลหลากฉับพลันทำให้คลองน้ำในพื้นที่ระบายน้ำไม่ทันซึ่งทางการประเมินเบื้องต้นคาดว่ามีบ้านเรือนราษฎรได้รับความเดือดร้อนประมาณ 20 หลังคาเรือนส่วนความเสียหายในเบื้องต้นยังไม่สามารถประเมินได้ซึ่งทางด้านนายศิรัตน์ประสบเนตรในอำเภอโป่งน้ำร้อนได้จัดกำลังเจ้าหน้าที่ป้องกันสาธารณภัยให้เฝ้าระวังเหตุการณ์ในพื้นที่จนกว่าระดับน้ำจะลดและจะรายงานให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทราบต่อไป นอกจากนี้น้ำป่ายังได้ไหลหลากจากเทือกเขาสอยดาวมายังเบื้องล่างเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนที่อาศัยอยู่ติดกับคลองตาคงหมู่ 2 ตำบลทับไทรซึ่งชาวบ้านสงสัยเห็นว่าน้ำที่ไหลผ่านในคลองน้ำเริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงขุ่นจากนั้นก็มีปริมาณเพิ่มมากขึ้นและระดับน้ำสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยนายอุดมพรหมาอายุ 59 ปีชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวนานนับ 10 ปีกล่าวว่าพื้นที่บริเวณนี้เกิดน้ำป่าไหลหลากเป็นประจำทุกปีแต่ในปีนี้เกิดขึ้นเร็วกว่าทุกครั้งหลังจากเกิดพายุฝนตกหนักติดต่อกันนานถึง 8 ชั่วโมงจนทำให้เกิดน้ำป่าจากเทือกเขาสอยดาวใต้และจากแม่น้ำคลองตะคงและปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นต่อเนื่องอย่างรวดเร็วต้องช่วยกันเก็บข้าวของขึ้นที่สูงจนกระทั่งเวลา 18 นาฬิการะดับน้ำเริ่มคงที่แต่น้ำยังคงมีสีแดงขุ่นและไหลเชี่ยวอีกทั้งชาวบ้านคาดว่าหากไม่มีฝนตกลงมาซ้ำในพื้นที่ระดับน้ำอาจลดลงจนเข้าสู่ภาวะปกติได้ ขณะที่อีกจุดที่วิกฤตในพื้นที่บ้านม่วงหมู่ 7 ตำบลทับไทรอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายอีกจุดหนึ่ง ทำให้ชาวบ้านกว่า 20 หลังคาเรือนได้รับความเสียหายจากน้ำป่าไหลหลากเนื่องจากฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันทำให้บ้านเรือนประชาชนและสวนผลไม้ของชาวบ้านได้รับความเสียหายเนื่องจากมวลน้ำป่าได้เอ่อล้นข้ามถนนมาอีกฝั่งทำให้รถเล็กไม่สามารถสัญจรได้อีกทั้งมีกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวชาวบ้านต้องขนย้ายรถยนต์และรถจักรยานยนต์มาจอดบริเวณด้านบนเนินอีกทั้งต้องเก็บสิ่งของที่จำเป็นขึ้นที่สูงเพราะบางบ้านก็ไม่สามารถอาศัยอยู่ได้ต้องย้ายไปพักอาศัยบ้านเพื่อนบ้าน ทางเจ้าหน้าที่กำนันผู้ใหญ่บ้านก็ให้การดูแลอย่างใกล้ชิดและเฝ้าดูแลสถานการณ์อย่างต่อเนื่องเพราะระดับน้ำยังคงมีปริมาณเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ประมาณบ่ายโมงครับบ่ายโมงแต่ธรรมดาผมก็ตกมาเรื่อยครับทยอยตกมาเรื่อยตอนนี้มันตกไม่แรงมาแรงระยะบ่ายโมง ตกมาแรงพอแรงประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงพอดีน้ำขึ้นก็โทรหาลูกหลาน มาเก็บข้าวเก็บของกัน แล้วเขาไปทำงานรายวันอยู่ไกลๆกันทั้งนั้นน่ะ ก็เรื่องมัน
เป็นอย่างนี้ทุกปีไหมคะ
ทุกปีครับทุกปี ปีกายนี้ท่วมเยอะกว่านี้ ปีนี้รู้สึกมันน้อยกว่าหน่อย ไม่เท่าไหร่แต่ปีนี้เก็บของทันหน่อยแค่นั้นเอง
กลัวมันจะน้ำจะเพิ่มขึ้นกว่านี้ไหมคะ
คงไม่แล้วครับถ้าไม่ตกซ้ำนะ ถ้าตกซ้ำมาเพิ่มแน่
หน่วยงานไหนเข้ามาดูแลแล้วคะตอนนี้
ก็เทศบาลนะครับของที่นี่มันขึ้นเทศบาล ของที่นี่ เทศบาลปีการเทศบาลก็เข้ามา
คลองหลังบ้านมีผลต่อปริมาณน้ำตรงนี้เยอะไหมคะ
มีครับมีพอคลองมันตื้น ธรรมดาแต่ก่อนสมัยนั้นที่อยู่กันคลองมันลึก ตอนนี้ หินดินทรายมันมารวมกันเขากั้นเขื่อนกันบนน้ำก็ เขื่อนพังอะไรพังมันก็น้ำหินมันก็ไหลลงมาถมใน พื้นคลองหมด มันก็มีผล กระทบเยอะ เพราะคลองมันตื้น น้ำระบายลงไม่ทัน ก็เรื่องมันก็ท่วมอย่างเงี้ยทุกปีนะครับ ต้องทำใจอ่ะ พูดง่าย
ก็คือต้องอยู่กับน้ำท่วมเงี้ยทุกปี
ๆครับครับ ถ้าฝนตกแรงๆกันยังก็ท่วมอย่างนี้ทุกปี
อ๋อก็ไม่ทุกปีนะมีก็ปีที่แล้วที่ท่วมมากกว่านี้ ปีนี้ก็ถือว่าท่วมมาแต่ยังไม่ถึง ปีที่แล้ว ปีที่แล้วจะท่วมรถมาบนนี่เลยบนนี่ผ่านไม่สามารถผ่านได้เลย แล้วเชี่ยวมากบ้านหลังนี้ สิ่งของที่อยู่ใต้ถุนเนี่ยไปหมดเลยไม้โอ่งอะไรเนี่ยแต่ปีนี้ถือว่า เวลานี้มันทรงอ่ะมันไม่น่าจะขึ้นมากกว่านี้ เพราะว่าเวลานี้ดูจากฝนแล้ว เริ่มที่จะเบาลงแล้ว
น้ำขึ้นมาตั้งแต่ช่วงประมาณกี่โมงคะ
ที่นี่จริงๆวันนี้มันตกทั้งวันมันเริ่มขึ้นตั้งแต่หลังเที่ยงขึ้นมา มาเริ่มหนักขึ้นมาตอนประมาณ บ่าย2 โมง 3 โมงขึ้นมา แล้วก็มาถึงช่วงนี้เนี่ย แต่คิดว่า ถ้าดูตามสภาพถ้าฝนไม่ลงมาต่อ มันน่าจะทรงตัวอยู่แค่นี้ แล้วก็น่าจะค่อยๆคลี่คลายไปในทางที่ดี
ต้นน้ำจากที่ไหนคะตรงนี้
ต้นน้ำจริงๆจากหัวคลองตะชันนะคลองตะชันคือเป็น ในเขตป่าอนุรักษ์ คือคลองนี้เป็นคลองเดียวกันกับที่คลองตะคงคลองโป่งน้ำร้อนคลองที่ใช้ล่องแก่งกันแต่นี่เป็นหัวคลองที่ต้องผ่านเป็นหมู่บ้านแรกของ จากเขามา ต้องผ่านหมู่บ้านทุ่งม่วงหมู่นี้เป็นหมู่บ้านแรกเลย
ชาวบ้านเยอะไหมคะที่อยู่ในหมู่บ้านนี้
หมู่บ้านนี้ประชากรก็ 1,200 กว่าคน ก็400 กว่าราคาเรือน
ได้รับผลกระทบเกือบทั้งหมด
แต่ ผลกระทบจริงๆเวลาเสียหายจริงๆก็มีประมาณ20-30 รายถ้าท่วมมากนะคือที่ เสียหายหนักๆก็จะมีส่วนใหญ่ก็จะประมาณแค่10 กว่าราย ในแต่ละครั้งที่ท่วมมาก นอกนั้นก็ปกติฮะ
ค่ะ